ที่นั้นไม่มีเงิน
นะครับ วันนี้เจอกันวันที่ 20 สิงหาคมเป็นวันศุกร์นะครับ วันศุกร์สุดสัปดาห์ วันนี้มีความสุขวันนี้
ที่นอนมากมาย
ที่บ้านครูตอนนี้มีฝนตก
นั่นก็เธอ
หนูก็ตก
อย่างแรงนะครับ ที่บ้านใครฝนตกบ้างไหมเนี่ย
ตกเหมือนกันค่ะครูตกมากตกแรง
โอ้ตกเหมือนกัน
ไม่มีครับ
ครูครับครูผมก็ตก
ครับครู
ตกแรงค่ะ
ตอนนี้ก็รอลุ้นว่าอินเทอร์เน็ตจะหลุดหรือไม่หลุดนะครับ เพราะฉะนั้นเรารีบเข้าสู่เนื้อหากันเลยแล้วกันนะครับ นะครับ วันนี้ก็ยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับไฟฟ้าเราเป็นเรื่องสุดท้ายของเทอมนี้เนาะ นะครับ เมื่อวานนี้ ให้การบ้านไปหน้า 108 หน้า 109 เนาะ สำหรับวันนี้นะครับ วันนี้ เรามาดูเรื่องนี้นะครับคำว่าตัวนำไฟฟ้า ตัวนำไฟฟ้าก็คือมันสามารถนำไฟฟ้าให้ไฟฟ้าสามารถเดินทางผ่านไปได้นั่นเองนะครับ ตัวนำไฟฟ้าคือวัสดุที่ให้ประจุไฟฟ้าผ่านได้ ส่วนมากเป็นโลหะ เช่น เงิน ทองแดง อลูมิเนียมนะครับอันนี้เขาเรียงให้เลยนะครับ อันไหนไหลผ่านได้ดีกว่ากันนะครับ อ้าวนะครับ ฉนวนไฟฟ้าคำว่าฉนวนไฟฟ้าคือ วัสดุที่ไม่ให้ประจุไฟฟ้าไหลผ่าน เช่น ยางผ้าแก้ว พลาสติกนะครับ อันนี้ประจุไฟฟ้าไหลผ่านไม่ได้นะครับ สามารถป้องกันไฟฟ้าช็อตเราได้ เอามาทำเป็นฉนวนไฟฟ้า ตัวนำไฟฟ้านะครับ คือวัสดุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ส่วนใหญ่เป็นโลหะนะครับ เอาไปแล้วเนาะฉนวนไฟฟ้า พวกไม้พวกผ้าพวกพลาสติก เมื่อวานนี้นะครับครูให้นักเรียนต่อวงจรไฟฟ้าตามภาพนะครับ จะเห็นว่า ขั้วของถ่านถ้ามันนูนขึ้นมานะครับ ถ้ามันนูนขึ้นมาเราเรียกว่าขั้วบวกนะครับ แต่ถ้าเป็นด้านเรียบๆนะครับเขาเรียกว่าขั้วลบ ทีนี้ขั้วของหลอดไฟนะครับ ด้านข้างของหลอดก็จะเป็นอีกหนึ่งขั้ว ด้านล่างของหลอดจะมีลักษณะเป็นดำๆล้อมรอบอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งขั้ว ถ้าต่อครบขั้วแบบนี้นะครับ หลอดไฟฟ้าสว่างหรือไม่สว่าง
สว่าง
หลอดไฟฟ้าสว่างนะครับ
เอาว่ะ
แบบนี้ครบขั้วนะครับ แต่ถ้าเอาไปต่ออย่างอื่นต่อใส่หลอดไฟหรือต่อขั้วเดียวของถ่านไฟฉายไม่สามารถสว่างได้อ้าวเรามาดูการบ้านของเราเมื่อวานนี้นะครับใครทำเสร็จแล้วส่งแล้วยกมือ
อ้าวลืม
ยังครับ
ยังไม่เสร็จเลยครู
ทำไม่เสร็จเลยเอานะครับ เอามาดูก่อนเอามาดูก่อน เอามาเช็คดูนะครับ หน้า108เขาบอกว่า
ครับเสร็จ
อะไร สังเกตภาพวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายแล้วเขียนชื่ออุปกรณ์
แตกไง
และหน้าที่ของอุปกรณ์ที่
หน้าผมไม่เคยมีใครมาต่อย
ต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย ให้ถูกต้องสัมพันธ์กัน อ้าวนะครับอันแรกเรามาดูนะครับ ชื่ออันแรกอันนี้มันคืออะไรสีแดงๆสีแดงๆสีดำๆเนี่ย
ไฟ
นะครับ คือสายไฟฟ้านะครับหน้าที่ของมันคืออะไรเนาะให้ใครตอบดีเนาะ
เชื่อมต่ อแหล่ง
เชื่อมต่อแหล่ง
กำเนิดไฟฟ้า
กำเนิดไฟฟ้า
และเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยกัน
เชื่อมต่อแหล่งกำเนิดไฟฟ้า
และเครื่องใช้ไฟฟ้าต่าง
เอาแบบ
เล่น
เป็นทางเดินของอะไรเนาะ เป็นทางเดินของ
ทางเดินไฟฟ้
ประจุไฟฟ้า
กระแส
า ของไฟฟ้า
ไฟฟ้านะครับเป็นทางเดินของกระแสไฟฟ้านะครับเชื่อมต่อระหว่างแหล่งกำเนิดไฟฟ้าและเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้าด้วยกันนะครับตลอดทั้งเป็นทางเดินของกระแสไฟฟ้าหรือประจุไฟฟ้านั่นเองนะครับ อันที่สองสีเหลืองนี่สีเขียวนี่มันคืออะไรลูกศรสีเหลืองมาจากไหนเนี่ย
ไฟฉาย
ค่ะ
ถ่านนะครับถ่านไฟฉายหรือว่าเซลล์ไฟฟ้านะครับหน้าที่ของมันคือ
ถ่านไฟ
ถ่าย
ให้อะไรเนาะ
ไฟฟ้า
ให้ไฟฟ้านะครับให้พลังงานไฟฟ้านั่นเองนะครับให้พลังงานไฟฟ้า
พลังงาน
ต่อมานะครับ ต่อมา
อ่านี่เลย
มันคืออะไรเนี่ยข้างบนสุดเนี่ย
หลอดไฟครับ
หลอดไฟ ค่ะ
มันคือหลอดไฟฟ้านะครับหลอดไฟฟ้ามีหน้าที่ให้
ให้แสงสว่าง
ความสว่าง
แสงสว่างนะครับเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานแสงนั่นเองนะครับโอ้โหใครทำเสร็จแล้วนะครับใครทำไม่เสร็จนะครับยังตอบไม่ทันตอบเป็นลักษณะของคำตอบของตัวเองก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเหมือนครู
อ่า จะไปหมดแล้ว ต่อ ดูขอแบบครูไปแล้วอ่ะ
ไม่จำเป็นต้องเหมือนครูหรือว่าใครอยากเหมือนก็แคปหน้าจอไว้แล้วกันนะครับข้อต่อไปนะครับ
ได้ครับ
มาดูฝั่งนี้นะครับโยงเส้น
ครูครับแคปไม่ทัน
จับคู่ภาพอุปกรณ์นะครับโยงเส้นจับคู่ภาพอุปกรณ์
ครูคะ
อ้าว ครับ
หน้า108ข้อสอบแคปไม่ทันนะคะ
ที่ไม่ทันเหรอ
ผมแคปทันผมแคปทัน
<laughs> อ้าวไม่ทันแคปหน้าจอไว้นะครับ
ผมทัน
แคปหน้าจอไว้หรือใครตามไม่ทันนะครับเพื่อนที่ไม่ได้เรียนวันไหนมีธุระมีภารกิจนะครับกลับไปเปิด
ไม่ได้ครับ
YouTube ได้นะครับแต่3วันนี้ยังไม่ ลงสักวันเลย YouTube
คุณ เดี๋ยวเรา
เพิ่งมา
อายุหยุดพูดหยุดพูด
ถึงบ้านนะครับเพิ่งมาถึงบ้านในกรุงเทพ
ไปทำวิจัย
กลับไป เตรียมเสบียงมาเพื่ออยู่กับโควิด
วิชา 108 109อ่ะ
เสร็จแล้วเนาะ อ้าวนะครับ
ถามคุณ
จับคู่ภาพนะครับสัญลักษณ์กับ
รู้นะ
อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ
หลักเป็น
อันแรกมันคือเซลล์ไฟฟ้าเซลล์ไฟฟ้าคู่กับอันไหนเนาะอันที่หนึ่ง A B C D E F เซลล์ไฟฟ้าคู่กับอันไหนครับ
อันที่ E
C หรือ
E
ครับ
E
E ครับ
C หรือ E
E ครับครู
E
E นะครับอันนี้เซลล์เดียวเนาะเซลล์เดียวนะครับ อ้าวอันที่สองสวิตช์
อันที่ดีครับ
อันนี้นะครับมันสวิตช์เปิดอยู่นะครับเปิดอยู่
ดี ดี
สวิตช์นี้ F หรือ D
ดีครับ
D very good ต่อไปหลอดไฟฟ้าหลอดไฟฟ้านี้จะเป็น
ดี เอครับ
A เยี่ยมมากนะครับต่อไป สวิตช์วงจรปิดสวิตช์วงจรปิด
F
E หรือ F
F F ครับ
F very good ต่อไปถ่านไฟฉายหลายก้อนอันนี้สองก้อน
ดีครับ
สองก้อน
ดี
E หรือ C
C ดีครับ
C นะครับ C ต่อไปสายไฟฟ้าอันสุดท้ายมันคืออะไรเนาะ
B ครับ B
ฮะ เหลืออันเดียวนะครับเหลืออันเดียว
B
B นะครับสายไฟก็เส้นยาวๆ เส้นยาวๆโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ยังครับไปครับ
ใครไม่ได้ก็ทำเองได้นะครับกลับไปทบทวนดูได้ในหนังสือหรือในวิดีโอของครูหรือนะครับ
นะครับเสร็จแล้วครับ
ถ่ายรูปแคปหน้าจอเอาไว้
แล้ว
เสร็จแล้ว
เก็บไปแล้วครับ
นะครับเราเตรียมกระดาษนะครับเตรียมกระดาษขึ้นมาทำแบบฝึกหัด
ส่งไปแคปไม่อยู่
เตรียมกระดาษขึ้นมาทำแบบฝึกหัด เป็นข้อสอบ O-NET นะครับตัวอย่างข้อสอบ O-NET ของปีที่ผ่านมามีทั้งหมดด้วยกัน5 ข้อนะครับ5ข้อเราจะทำ5ข้อดูซิว่า
แล้วส่งไปนะ คุณ
จะเป็นยังไงอ้าวเขียนไว้เลยนะครับ1
นายกเส้นอ่ะ
2 3 4 5 1 2 3 4 5แบบนี้เลย
ยกเส้นใครวะเนี่ย ใช่
โอเคนะครับข้อที่หนึ่ง
ครูเขาไม่เฉลยหรอกครูเขามาเฉลยอันเก่า แล้วเราก็ลอง
จากภาพนะครับจากภาพวงจรนะครับวงจรนี้
ไป
หากต้องการให้หลอดไฟ
เลย
หากต้องการให้หลอดไฟสว่างตำแหน่ง A
อะไร
ควรเป็นวัสดุ ทุกชนิดในข้อใด ตำแหน่ง A นะครับควรเป็นวัสดุทุกชนิดในข้อใด 1แท่งแก้วไส้ดินสอ 2ไม้จิ้มฟันเหรียญเงิน 3แท่งแก้วเหรียญเงิน 4ไส้ดินสอลวดเสียบกระดาษ อ้าวอันไหนเนาะ
สี่ไหม
สี่ครับ
ที่ว่าสี่ค่ะ
ยังตอบลงไปก่อนนะครับวันนี้ยัง
ผมว่าสี่ครับ
ตอนนี้ยังไม่เฉลยต่อไปข้อที่สอง ข้อที่สองจากรูปวงจรนะครับจากรูปวงจรวัตถุ A นะครับคือวัตถุในข้อใดที่เมื่อต่อในวงจรแล้วทำให้หลอดไฟสว่างอ้าวนะครับลักษณะการข้อสอบเหมือนกันนะครับ อันนี้เกี่ยวกับ ตัวนำไฟฟ้าเนาะ1ตะปูกับเชือก2ไส้ดินสอกับเข็มกลัด3ยางลบกับลวดเสียบกระดาษ4 เข็มเย็บผ้ากับไม้บรรทัดพลาสติก
ง่าย
ประตู A นะครับในวงจรควรเป็นอะไรมันจึงจะทำให้หลอดไฟสว่างนะครับ1ตะปูกับเชือก2ไส้ดินสอกับเข็มกลัด3ยางลบกับลวดเสียบกระดาษ
ปันปันปัน
4เข็มเย็บผ้ากับไม้บรรทัดพลาสติก
ครูพูดหน้าเหรอวะ
อ้าวตอบลงไปข้อ2ต่อไปข้อที่3ข้อที่3นะครับ
ตัดอะไร
บริเวณใดคือฉนวน อันนี้บริเวณใดคือฉนวนนะครับกข คงอันไหนคือเป็นต้องเป็นฉนวนไฟฟ้านะครับ อันที่หนึ่งกและค กและค อันที่สองกและงอ อันที่สามขอและคอ อันที่สี่ ขอและงอ อันไหนเนาะเป็นฉนวนไฟฟ้านะครับตรงนี้เป็นบริเวณเต้ารับนะครับของปลั๊กไฟอันนี้เป็นหลอดไฟ เสร็จแล้วเนาะต่อไปข้อที่สี่ ข้อที่สี่นะครับ โอ้ยครูไม่เห็นโจทย์
เนี่ย บ่บางทีล่ะ
วงจรไฟฟ้าในภาพใด แสดงทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้า ถูกต้องนะครับวงจรไฟฟ้าในภาพใดแสดงทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้าได้ถูกต้อง
อะไรบ้าง
เพื่อให้ลูกศรแทนการไหลของกระแส
ขยาย
โอ้
ไฟฟ้า
มันมองไม่เห็น
หนึ่ง
ครูทำหน้าอะไรอ่ะ
สอนครับ
ครูไม่รู้ทำหน้าอะไรจะรู้ไหมเนี่ย
หนึ่งหนึ่ง
เออก็เฮ้ยบ่แมน มันต้องไหลไปทางทิศทางเดียว
หนึ่งนะครับ
ได้แล้วครับครู
อ่ะ ขอใคร
เฉลยไปแล้วมั้งครู
อ้าวหนึ่งนะครับหนึ่ง หนึ่งเนี้ยนะครับไหลจากแบบนี้นะครับไหลจากหลอดไฟโอ้ยไหลจากขั้วบวกนะครับไหลจากขั้วบวก แล้วก็ขั้วลบก็ไหลออกจากขั้วลบนะครับไปหาหลอดไฟอ้าวไหลไปชนกันเลยนะครับ ต่อไปข้อที่สองนะครับ ขั้วลบไหลออกไปหาหลอดไฟไหลวนมาหาขั้วบวกนะครับ อันไหนเป็นทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้าเนาะ อันที่สามนะครับ อันที่สามไหลนะครับจากขั้ว ไหลจากขั้วไหนเนี่ยไหลจากหลอดไฟนะครับมาหาถ่านไฟฉายนะครับไหลจากหลอดหาถ่านไฟฉายอันที่สี่ไหลจากขั้วบวกนะครับวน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 ไปหาขั้วลบนะครับ
ครูทำหน้า
ทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้าไหลจากไหน ต่อไปข้อที่5นะครับข้อที่5ข้อที่5ครูมองไม่เห็นอีกแล้วข้อที่5เด็กชายโดมมีนาฬิกาเรือนหนึ่งนะครับต้องใช้เซลล์ไฟฟ้า2เซลล์ต่อกันให้เกิดกระแสไฟฟ้า มีนาฬิกานะครับ การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบใดที่ทำให้เข็มนาฬิกาไม่สามารถเดินได้การต่อแบบไหนทำให้ไม่สามารถเดินได้นะครับ
ข้อสอง
หนึ่ง
แดงแดงเฮ้ยมึงโชว์สีแดงสิกูรู้สีแดง
ง่ายๆต่อแบบ ต่อใส่ลบ
สวยว่ะกูชอบอ่ะ100 บาทส่งฟรีถามได้ครับสั่งเลยรอแป๊บ ขอ
อันที่สองนะครับ เอาขั้วลบใส่ขั้วบวกแบบนี้นะครับอันที่สาม ต่อแบบนี้ อันที่สี่ต่อแบบนี้ลบก็ลบบวกก็บวก นี่ลบสลับบวก อันไหนไม่สามารถเดินได้ อันไหนนาฬิกาไม่สามารถเดินได้ อันไหนตอบไม่ถูกนั่นเองนะครับ เสร็จหรือยัง เสร็จแล้วนะครับ
ยังครับ เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยไปดูเฉลยกันดีกว่านะครับไปดูเฉลยกันดีกว่า ก่อนจะเฉลยนะครับก่อนจะเฉลยครูขอ ฉายวิดีโอ ในเรื่องของตัวนำไฟฟ้าให้ดูก่อนนะครับ สักครู่นะครับ แชร์ โอเค แชร์
วันนี้ค่ะเราจะมาทำการทดลองกันว่าเจ้าไส้ดินสอเนี่ยสามารถนำไฟฟ้าทำให้เกิดประกายไฟได้จริงหรือเปล่าแล้วมันจะ อลังการแค่ไหน
ครูสอนเรื่องไฟฟ้าจนหนูสามารถเป็น
และที่อยู่ตรงหน้านี่ค่ะคืออุปกรณ์ที่เราจะ
อะไรนะ
ครูสอนเรื่องไฟฟ้าจนหนูเป็นช่างไฟได้เลยเนี่ยครู
โอ้ใช่สิ
ครูโดนช็อตแน่
นำมาทดลองกันในวันนี้มีอะไรกันบ้างมาดูกันเลยนะจ๊ะก็คือนี่ค่ะไส้ดินสอค่ะซึ่งในวันนี้ค่ะเตรียมมา2แบบด้วยกันก็คือแบบ
ครู ผมคิดว่าถ้าผมจบครูอ่ะ ผม
HB
ต่อไปเป็นแน่
แล้วก็แบบ 2B ค่ะแล้วก็นี่เลย
ดูซิว่าไส้ดินสอ
ถ่านค่ะขนาด 1.5 โวลต์นะคะ 4 อันนำมาทำเป็นแผงวงจรต่อกันค่ะรวมไปถึงสายต่อนะคะที่จะต่อขั้วบวกและก็ขั้วลบนั่นเองค่ะ
แทนสายไฟได้ไหม
ฮะ มันไม่ spark เพราะว่าแรงดันไฟฟ้ามันไม่เยอะพอนะคะรวมถึงนี่เลยแว่นตาค่ะเอาไว้กันเหตุร้ายนะจ๊ะแต่คงไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะคุณผู้ชมเพราะว่านี่คือวิทยาศาสตร์ที่คุณสามารถทำได้เองที่บ้านนั่นเองค่ะ หลายๆคนคงจะสงสัยนะคะว่าทำไมไส้ดินสออย่างเดียวถ้ายูกิจะเอามาทดลองเนี่ยก็ใช้ 2B ไปเลยสิทำไมต้องมี HB มาด้วยต้องบอกกันอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมคะในไส้ดินสอทุกวันนี้ของเราที่เราใช้ไม่ว่าจะฝนข้อสอบจดโน้ตหรือว่าวาดรูปเนี่ยแหละค่ะจะมีส่วนผสมหลักๆ2อย่างด้วยกันก็คือ 1. ดินเหนียวและ 2. แกไฟต์นั่นเองค่ะ ยิ่งมีตัว B มากเยอะขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็น 2B ไล่ไปจนถึง 9B ค่ะคุณผู้ชมคะก็จะมีส่วนผสมของแกไฟต์มากยิ่งขึ้นซึ่งเจ้าแกไฟต์เนี่ยแหละค่ะคือสิ่งที่เป็นพระเอกของเราในวันนี้เพราะมันคือตัวนำไฟฟ้านั่นเองในขณะที่ดินเหนียวค่ะคือตัวต้านไฟฟ้าและถ้าเกิดจาก 2B ค่ะไล่ลงไปถึงจนถึง H นะคะก็คือเป็น 1HB 2HB 3HB จนถึง 9HB ค่ะก็จะมีส่วนผสมของแกไฟต์
กินได้หมด
น้อยลงนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้เราจะมาพิสูจน์กันว่าเจ้าดินสอ 2B กับดินสอ HB เนี่ยตัวไหนจะสามารถนำไฟฟ้าได้ดีกว่ากันค่ะ และตัวแรกค่ะก็คือพระเอกของเรายูกิจะเลือกทำการทดลองนะคะจากดินสอไส้
กินได้หมด
2B ก่อนเป็นอย่างแรกค่ะ เหน็บปลายฝั่งหนึ่งค่ะไว้กับขั้วสีดำนะคะแล้วปลายอีกฝั่งกับขั้วสีแดงจะเกิดอะไรขึ้น รอลุ้นกันค่ะคุณผู้ชม
ฝนตกแดดออกนกกระจอกทำรัง
ตอนนี้นะคะเริ่มมีปฏิกิริยาแล้วค่ะควันเริ่มขึ้นนะคะตรงกลางเลยค่ะตรงกลางระหว่างไส้ดินสอแล้วก็ขั้วทั้งสองขั้วนั่นเอง โอ้โหทิ้งไว้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นค่ะควันขึ้นขโมงเลยทีเดียวเห็นชัดไหมคุณผู้ชมตอนนี้ควันกำลังลอยเลยนะคะนี่ค่ะเป็นปฏิกิริยาที่ทำให้เราเห็นว่าเจ้าไส้ดินสอเนี่ยสามารถนำไฟฟ้าได้จริงค่ะ
เยดูแรงจังเลย อ้าว อ้าว หิวเหรอ
เอาละค่ะและนี่นะคะก็คือไส้ดินสอ HB ค่ะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะเพราะว่าตามหลักค่ะไส้ดินสอ HB เนี่ยจะมีดินเหนียวค่ะคุณผู้ชมซึ่งเป็นตัวต้านไฟฟ้าเนี่ยมากกว่า 2B นั่นเอง แล้วก็ยังไม่เห็นประกายหรือว่าควันนิดนึง
หมอครับมารับคนไข้ที
มีไหมเอ่ย ก็ไม่ค่อยมีเช่นเดียวกันนะคะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดในการทดลองนี้ก็คือเจ้าไส้ดินสอนี่แหละครับ
ไม่ดื้อ โหดจังเลย
โดยไส้ดินสอนั้นจะทำมาจากแกรไฟต์ผสมกับดินเหนียว
อ้าวไม่มาแล้วเหรอ
ซึ่งเจ้าแกรไฟต์นี่ก็เป็นวัสดุที่นำไฟฟ้าได้ดีทำให้เมื่อเรานำเจ้าไส้ดินสอไปต่อกับถ่านไฟฉาย
จอบแท้
จึงมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านไส้ดินสอได้นั่นเอง ซึ่งในที่นี้ไส้ดินสอก็เปรียบเสมือนกับตัวต้านทานตัวหนึ่งครับ โดยเมื่อมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านตัวต้านทาน ก็จะเกิดความร้อน ซึ่งความร้อนก็จะสะสมให้ไส้ดินสอนี้ เกิดแผ่รังสีความร้อนออกมา และถ้ารังสีความร้อนที่แผ่ออกมาอยู่ในย่านความถี่แสงที่เรามองเห็นได้
โอ้แม่สาวน้อย
ก็จะเกิดเป็นแสงสว่างนะซึ่งนี่ก็เป็นหลักการในการสร้างหลอดไฟ
สิบขี้ฮะ เลือดจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ damage มันใจเต็มร้อย
ของโทมัส อาวาเอดิสันนั่นเอง
ไม่ลง
ก็ได้ทราบกันไปแล้วนะคะสำหรับเหตุผลแล้วก็หลักการของการทำทดลอง
เอ้ยใครดึงเข้าป้อม
ชุดนี้นั่นเองค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หวังว่านะคะคุณผู้ชมสามารถทำได้เองง่าย
ใครเนี่ย
ๆที่บ้านเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งประดิษฐ์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยก็เริ่มจากที่นักวิทยาศาสตร์ค่ะเขาตั้งคำถามและก็ช่างสังเกตนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
เอ๊ะเอ๊ะ
ไส้ดินสอได้ทำมาจากอะไรอ่ะ
อ่ะ
มันเก่งกันนะ
คราวนี้ เราเปลี่ยนวัสดุเป็นอะไรเนี่ย
ไส้ดินสอ
ไส้ดินสอ 2B แล้วต่อเข้ามาวงจรปรากฏว่าหลอดไฟ
ติด
สว่างแสดงว่าไส้ดินสอ นำไฟฟ้าขอบคุณครับใครครับ
อ้าวนะครับ เมื่อกี้นะครับดูวิดีโอแล้ว ปรากฏว่าไส้ดินสอเป็นฉนวนหรือเป็นตัวนำครับ
ตัวนำครับ
เป็นตัวนำไฟฟ้านะครับ เป็นตัวนำไฟฟ้า นะครับ เรามาดูเฉลยกัน5ข้อเมื่อกี้นะครับ เป็นอย่างไรนะครับ สักครู่นะครับ ดูเฉลยกันดีกว่า อ้าวอยู่ไหนล่ะเนี่ย หน้าจอครูอยู่ไหน อ้าวไปดูข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่านะครับจากรูปนะครับเป็นวงจรไฟฟ้าผ่านไฟฉายหลอดไฟแล้วก็สายไฟต่อกับตรงนี้เป็นวัสดุ ตำแหน่ง A ควรเป็นวัสดุใดนะครับ มันจึงจะทำให้หลอดไฟสว่างนะครับ อันที่หนึ่งแท่งแก้ว แท่งแก้วเป็นฉนวนหรือเป็นตัวนำ
ฉนวนเป็นฉนวน
เป็นฉนวนพอเป็นฉนวนแล้วมันสามารถ นำไฟฟ้าได้ไหม
ไม่ได้
ครับไส้ดินสอนำไฟฟ้าได้ไหม
ได้
ได้
ครับ ต่อไปไม้จิ้มฟัน ไม้จิ้มฟันนำไฟฟ้าได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ครับ
ไม่ได้
เหรียญนำไฟฟ้าได้ไหมเหรียญเงิน
ได้
ได้ครับ แท่งแก้วนำไฟฟ้าได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
นะครับ เหรียญเงินนำไฟฟ้าได้ไหม
ได้
ดินสอได้ลวดเสียบกระดาษได้เพราะฉะนั้นมันตอบข้อที่ ใครถูกบ้าง มีใครถูกบ้างไหมเนี่ย
ครับ ถูกครับ
ถูกค่ะ
ผมครับ
โอเคข้อต่อไป เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็ตรงวัตถุ A นะครับมันควรจะเป็นวัสดุชนิดใดนะครับ มันจึงจะทำให้หลอดไฟสว่างนะครับตะปูนำไฟฟ้าได้ไหม
ได้
ได้
ได้เชือกนำไฟฟ้าได้ไหม
ได
ไม่ได้
้
ไม่ได้
ไม่ได้นะครับไม่ได้
ไม่ได้
ไส้ดินสอนำไฟฟ้าได้ไหม
ได้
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 เข็มกลัดนำไฟฟ้าได้ไหม
ได้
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 ยางลบนำได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ได้
ไม่ได้
ลวดเสียบกระดาษนำได้ไหม
ได
ได้
้
ได้ เข็มเย็บผ้านำได้ไหม
ได้
ได้นะครับไม้บรรทัดนำได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้
ตอบสวง
สรุปแล้วตอบข้อที่
สวง
2นั่นเองนะครับตอบข้อที่2นั่นเองอ้าว ดูข้อที่3นะครับข้อที่3บริเวณใดควรจะเป็นฉนวนไฟฟ้านะครับ ในอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับฉนวนไฟฟ้านำไฟฟ้าไม่ได้ใช่ไหมโอเคนะครับมันควรจะเป็นตรงไหน กอไก่ตรงที่
ขอ
เสียบกอไก่อันกอไก่มันจะถูกไหม กอไก่มันต้องเป็นตัว นำใช่ไหมเพราะฉะนั้น
ตอบข้อสามครับ
ใครตอบกอไก่แสดงว่าผิดเลยอันไหนมีกอไก่ เหลือ ตรง
ควายข้อควาย
งองูตรงนี้มันเป็น ไส้นะครับ ไส้หลอดไฟ
ลูกบอก ว่า
อันไหนมีงองูก็มันก็จะเป็นยังไง อันไหนมีงองูมันก็จะผิดนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบคือข้อที่3นั่นเองนะครับข้อที่ 3
ข้อสาม ถูกไหมเนี่ย ถูกเฉย
ข้อที่4นะครับ ทางการไหลของกระแสไฟฟ้าจะเป็นยังไงนะครับจะเป็นยังไง คำว่าประจุลบก็คือมีความ
โอ้โห
เป็นกลางทางไฟฟ้านะครับตรงประจุบวกก็มีความต่างศักย์สูงนั่นเองความต่างศักย์แตกต่างกันมันจะวิ่งไปทางไหนเนาะ วิ่งยังไงเนาะวิ่งชนกันนี่คงไม่ใช่แล้วแหละนะครับ ถ้าจะวิ่งต้องวิ่งไปทางเดียวกันนะครับมันคือข้อที่4นั่นเองนะครับข้อที่4ต่อไปข้อที่5อันนี้จะเห็นว่านะครับไหลจาก
งองู ครับ ข้อสี่ สี่ แน่ใช่ไหม
ประจุนะครับประจุบวกนะครับไหลไปไหลไหลไหลไปหาหลอดไหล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 ไปหาตรงขั้วลบเนาะ ต่อไปข้อที่5เอ๊ะ การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบไหนไม่สามารถทำให้นาฬิกาเดินได้ แบบไหนเนาะ อันไหนเอาไปขั้วเดียวกันแสดงว่ามัน
ข้อสาม
ไม่ได้นะครับต้องสลับขั้วกันเพราะว่ามันเป็นทิศทางการไหลของกระแสตรงนะครับมันถึงจะเพิ่มความต่างศักย์ขึ้นมา มันคือ ข้อที่4นั่นเองครับต่อบวกกับบวกต่อลบกับลบแบบนี้ไม่ถูกนะครับ อ้าวไหนใครถูกหมดบ้าง
ผมครับ
หนู
ผมครับ
โอ้โหใครถูกหมดบ้างเนี่ยไหนดูหน่อยเซ ไหนใครได้4ข้อ
No no no
ผมครับ
ครับได้สาม
ได้3ข้อโอ้นะครับ
ได้สามครับ ได้สาม
นะครับทีนี้ก็
หนูได้สามข้อ เช็คชื่อ
ได้ห้าข้อ
ถ้าใครได้4ข้อขึ้นไปเนี่ยก็จะได้ 80% นะครับใครได้ 80% นี่แสดงว่าได้เกรด4อ้าวนะครับทีนี้ วันนี้คงพอเพียงเท่านี้นะครับเช็คชื่อหลังเรียนเช็คชื่อหลังเรียนเรามาเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับเราจะไปต่อเอาถ่านไฟฉายมาต่อกันดูว่า กระแสไฟฟ้าความต่างศักย์ไฟฟ้ามันจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับ อะไรจะทำให้มีพลังงานมากกว่ากันนะครับอ้าวเปิดกล้องโชว์ความสวยความหล่อหล่อแบบธรรมชาติหรือหล่อแบบใครใส่แอปมา one two three ติ๊บมาฝากไปที่ห้อง6ก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาไปให้เดี๋ยวส่งไปให้ทุกห้องเผื่อคุณพ่อคุณแม่อยากดูว่าเอ๊ะลูกใครเข้าเรียนเนาะเปิดกล้องเรียนตั้งใจเรียนนะครับ หน้าที่2ไปแล้วนะครับหน้าที่2ต่อไปหน้าที่3 one two three อีด เอาหน้าที่3ไปนะครับ ตอนนี้วันนี้มีผู้เข้ามาเรียนอยู่ทั้งหมด16ท่าน ผู้โชคดีนะครับ จาก100 กว่าคนนะครับมา16แสดงว่ามีโทรศัพท์เพิ่มมาขึ้น อ้าวนะครับ วันนี้ เราเจอกันเพียงเท่านี้นะครับ จำให้ดีไส้ดินสอมันนำไฟฟ้าได้นะครับเอาไปแทนเอาไปเป็นหลอดไฟหรือใครอยากเอาไปทดลองดูได้นะครับเอาถ่านไฟฉาย9โวลต์นะครับคีบแล้วหนีบมานะครับไส้ดินสอ 2B เป็นไฟวาบเลยแหละนะครับแต่ถ้าถ่านไฟฉาย 1.5 โวลต์คงต้องยังนะครับแต่ถ้าใครอยากรู้ว่ามีพลังงานจริงไหมลองถ่านไฟฉายมาสายไฟแล้วก็มา จับเอานิ้วจับใส่กันรับรองว่า ร้อนหรือว่าไหม้มือแน่นอนนะครับโอเควันนี้เจอกันเพียงเท่านี้บ๊ายบาย
ไปครับ
อย่าลืมทำรายงานนะครับงานมอบหมายอะไรให้ไปในสัปดาห์นี้ก็กลับไปทำให้เรียบร้อยบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ